ผู้บริหารโรงโม่หิน อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา กล่าวถึงความคืบหน้าข้อพิพาทระหว่างบริษัทกับหน่วยงานรัฐ หลังภาครัฐเข้ามารื้อประตูรั้วเพื่อเปิดให้เป็นทางสาธารณะ โดยอ้างว่ามีชาวบ้านเดือดร้อนร้องเรียนให้เปิดทางนั้น จากการตรวจสอบทราบว่า ในหนังสือที่ร้องเรียนจากเครือข่ายเฝ้าระวังทุจริตส่วนภูมิภาคและท้องถิ่น ไม่พบชื่อชาวบ้านตามคำกล่าวอ้าง แต่กลับพบชื่อลูกสาวของหุ้นส่วนบริษัท ที่มีข้อพิพาทกันภายในบริษัท ทำให้สันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะมาจากความขัดแย้งภายใน ยืนยันตั้งแต่เปิดบริษัทไม่เคยมีความขัดแย้งกับหน่วยงานราชการและประชาชนในพื้นที่ ส่วนเรื่องที่ยื่นให้ ปปช. ตรวจสอบ 5 เจ้าหน้าที่รัฐ ทาง ปปช. มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจภูธรปากช่องสอบสวนแล้วนั้น ยืนยันไม่กังวลกับข้อพิพาทกับหน่วยงานรัฐ เพราะมีเอกสารหลักฐานการครอบครองที่ดินอย่างถูกต้อง พร้อมชี้แจงกับทุกหน่วยงาน ที่ผ่านมาไม่ได้รับความเป็นธรรมจากหน่วยงานราชการ และไม่เคยมีหนังสือจะแจ้งดำเนินการตัดรั้ว ซึ่งล่าสุดได้มีคนบุกรุกเข้ามาแอบถ่ายรูป สร้างความเสียหายให้กับบริษัท